ทำยังไงราคาควายถึงจะขึ้นนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเนื่องจากว่า อย่างที่ทุกคนพี่น้องชาวควายเรารู้กันนะครับว่า ตอนนี้ราคามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในสถานการณ์ตอนนี้ราคาพี่น้องหลายคนก็คงอยากจะรู้ว่ามันทำยังไงนะครับ มันถึงจะราคาสูงขึ้น หรือว่าราคามันจะดีกว่านี้นะครับ วันนี้ผมก็ได้รวบรวมนะครับ ความรู้ที่ผมมีนี่แหละ แล้วก็ลองศึกษานะครับ จากไม่ว่าจะเป็นจากข้อมูลแหล่งต่างๆ จากคน หรือว่าจากสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ ก็ได้นำมาเป็นทฤษฎีสมทบคิดของผมเองนะครับ บวกกับข้อมูลที่ได้รับมาว่าแนวโน้มว่าทำยังไงมันถึงจะขึ้น แล้วก็ทำไมมันถึงได้ตกต่ำขนาดนี้นะครับ ตอนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมได้รวบรวมไว้ในนี้แล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็คือก่อนอื่นเราเนี่ยพี่น้องคนเลี้ยงควายนี่เราจะชีวิตเรานี่จะมีอยู่สองอย่างนะครับ ที่ที่อยู่กับควายนะครับ พูดถึงอยู่กับควายก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งราคาควายที่เราอยากขาย ราคาที่เราอยากขายกับสองคือราคาที่เราขายได้จริงๆนะครับ มันจะมีอยู่สองอย่างนะครับ อันนี้ขอพูดถึงในกรณีที่เรามองไปในแง่ของราคานะครับ ก็คือเราจะขายได้ราคาเท่าไหร่ กับขายจริงได้ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็คือมีสองอย่างนั่นแหละ มีสองชีวิตที่เราต้องการก็คือชีวิตจริงก็คือเราขายได้เท่าไหร่ หรือชีวิตที่คาดหวังก็คือต้องการขายได้เท่าไหร่นะครับ สรุปง่ายๆ ทีนี้มาดูว่าทำยังไงมันถึงจะขึ้น แล้วมันเกิดจากสาเหตุไหนนะครับ มันเกิดจากสาเหตุไหนที่มันตกต่ำลง ผมได้ทำเป็นกราฟนะครับ เป็นกราฟมาให้ เดี๋ยวให้กล้องซูมมา เป็นกราฟนะครับ เห็นไหมครับ <coughs> กล้องนะครับ คือตอนอันนี้เป็นกราฟนะครับ กราฟก็คือเส้นสีดำนี่เป็นกราฟ อันนี้เป็นเวลา นี่เวลานะครับ เวลา อันนี้เป็นเส้นเวลาแนวนอน อันนี้เป็นเส้นจำนวนนะครับ เส้นสีแดงเป็นจำนวนคนที่เลี้ยง แล้วก็เส้นสีน้ำเงินเป็นจำนวนควายที่เรามี สมมุติ อันนี้สมมุตินะ คือถ้าเรามีควายนะครับ ที่เราเลี้ยงคู่กับคนนี่ที่เลี้ยงนี่นะครับ ถ้าย้อนไปประมาณ สี่ห้า ปีก่อน คนใหม่นะครับ คนใหม่ อันนี้คือกลุ่มคนเลี้ยงควายนะ จินตนาการนะครับ กลุ่มคนเลี้ยงควาย กระจุกหนึ่ง แล้วทีนี้ย้อนไป สี่ห้า ปีที่แล้ว คนเลี้ยงควายเพิ่มเข้ามา เพิ่มเข้ามาเยอะ เพิ่มเข้ามาเยอะ นี่ครับ <coughs> เพิ่มเข้ามาเยอะ มันก็เลยมีความต้องการสูงนะครับ มีความต้องการสูง พอมันมีความต้องการสูง ทุกอย่างนะครับ ถ้ามันมีความต้องการสูง ราคามันจะสูง อย่างเช่นย้อนไปช่วงโควิด ช่วงโควิด แมสราคาสูง เพราะคนต้องการเยอะนะครับ ง่ายๆ เป็นเศรษฐศาสตร์ง่ายๆ พื้นฐานเลย คนต้องการเยอะ มันก็จะมีราคาสูง ทีนี้อันนี้เป็นจำนวนควายที่คนมีตอนนั้น มันมีอยู่เท่านี้ นี่มันมีอยู่เท่านี้นะครับจำนวนควายมีอยู่เท่านี้ คนมันเพิ่มขึ้น มันเพิ่มขึ้นใหญ่กว่าละ เห็นไหมพอมันใหญ่กว่า ควายที่จะเข้ามาเสริมคนตรงนี้นี่ มันก็ไม่พอ พอมันไม่พอราคามันก็อัพสูงขึ้น แล้วทีนี้เวลาผ่านไปนะครับ คนหนึ่งคนอาจจะเลี้ยงควายตีเฉลี่ยนะครับ ประมาณสิบตัวนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวเมียนะครับ มันก็ขยายเพิ่มขึ้น ขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่ ขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันขยายเพิ่มขึ้นจนคนมัน มันเหลือน้อยกว่าแล้วนะครับ คนเข้ามามันเหลือน้อยกว่าแล้ว ทีนี้พอมันเพิ่มขึ้นเกิดอะไรขึ้น คนไม่ว่าใครก็มี นายก นายข นายค มีหมด จนจำนวนที่พอแล้วนะครับ พอมันพอแล้ว ควายมันมีเยอะ ความต้องการมันน้อยลง มันก็เลยทำให้ราคามันต่ำลงนะครับ มันเลยทำให้ราคามันต่ำลง พอราคามันต่ำลง คนที่ลงทุนไปในช่วงสูงๆอ่ะ อย่างเช่นนี่อ่ะ กราฟนี่นะครับ อันนี้คือกราฟราคาควายที่ทำเอาไว้ กราฟราคาควายมันจะเป็นลักษณะเหมือนเอ่อคล้ายๆกับโปรเจกไตหรือระฆังคว่ำนะครับ คือคนที่เขาเริ่ม เริ่มช่วงนี้นี่ถ้าเริ่มช่วงนี้ราคามันยังต่ำๆอยู่ มันก็มีผลกำไร แต่ถ้าเรามาเริ่มในช่วงที่มันสุดๆแล้ว แล้วทีนี้มันโค้งลงมาอย่างนี้ครับ มันก็เลยรู้สึกว่ามันขาดทุนนะครับ แล้วเราเริ่มตอนไหน ถ้าคนเริ่มตรงนี้หรือเริ่มประมาณนี้ แล้วมาขายช่วงนี้ มันก็ยังพอมี แต่ถ้ามาเริ่มตรงนี้ ยังไงก็ไม่ขายไม่ขาย จนทุกวันนี้มันตกลงมานี่ อันนี้คือปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันอยู่ตรงนี้ ก็คือมันเริ่มต่ำมาแล้ว คนก็จะรู้สึกว่าตัวเองขาดทุน แต่ถ้าเขาเริ่มมาก่อน สร้างมาก่อนแล้ว คนที่เขาสร้างมาก่อนแล้ว มันก็จะ มีผลประกอบการที่ค่อนข้างดีนะครับ ย้อนกลับมาในอันนี้ของเรา พอมันเยอะขึ้น นี่ มันเยอะขึ้น ความต้องการมันน้อย ความต้องการน้อยไม่พอนะครับ ความต้องการน้อยไม่พอ คนหลายคนเลี้ยง อย่างที่ผมได้บอกคนเริ่มต้นที่ช่วงราคามันสูงนะครับ มันก็ทำให้เขาไม่ได้ต้นทุนหลายคนทยอยเลิกเลี้ยง พอทยอยเลิกเลี้ยงปุ๊บ คนเลี้ยงลดปริมาณลง นี่ครับ คนเลี้ยงลดปริมาณลง ลดปริมาณลง แต่ควายมันไม่ลด ควายมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ <coughs> นะครับ พอมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความต้องการมันน้อยลง แต่ควายมันเพิ่มขึ้น มันก็เลยทำให้ควายมันราคาถูกนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันสูงนะครับ ต้องทำให้มันมีจำนวนความต้องการเพิ่มสูงขึ้น คือหนึ่งก็คือดึงคนเข้ามาอีก ทำยังไงก็ได้พี่น้องเราดึงคนเข้ามาอีก <coughs> นะครับ ให้เขาต้องการเลี้ยง สอง รอให้ควายมันน้อยลง รอให้ควายมันน้อยลงทำยังไง คือส่งออกไปต่างประเทศนะครับ ส่งออกไปต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าเวียดนามอะไรเขามาซื้อ เขามาซื้อเยอะนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งใช้ดวงหรือความฟุกนะครับ ผมเรียกว่าความฟุกแล้วกัน เอาง่ายๆก็คือให้เรามีควายตัวดีๆ มีตัวดีๆเลย แล้วเป็นความต้องการของคนนะครับ ถ้ามีดีแล้วเป็นความต้องการของคนหนึ่ง เราต้องลุ้นให้คนคนนั้นชอบด้วยนะ ถ้าเขาชอบปุ๊บ เขาจะมาซื้อเราเอง แล้วเราก็จะมีผลประกอบการหรือมีกำไรขึ้นมานะครับ แต่ถามว่ามันยากไหม มันยากนะครับ การที่เราจะมีควายดีๆตัวหนึ่ง มันไม่ใช่ว่าเรามั่วซั่วแล้วเราจะได้มานะครับ ไม่ใช่อยู่ดีมั่วซั่วจะได้มา มันต้องมีการพัฒนาทั้งควายพัฒนาทั้งความคิดของเราด้วย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือลงมือปฏิบัตินะครับ มันถึงจะทำให้เราได้จุดจุดนั้นในระหว่างที่พูดมา แต่ผมคิดว่าราคาถ้ามันจะขึ้นได้นะครับ ในความคิดผมนะ ถ้าใครมีความคิดที่ดีก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ แลกเปลี่ยนกันได้ เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นแค่แนวทางมาแลกเปลี่ยนเฉยๆ ถ้าจะให้มันดีต้องให้ความต้องการมันสูง หรือให้มันน้อยลง นี่ เพราะว่าทุกวันนี้มันเยอะนะครับ ให้มันน้อยลง ถ้ามันน้อยลงมันก็จะมี <coughs> ความต้องการสูงขึ้น ราคามันก็จะอัพขึ้น ก็อย่างที่บอกก็คือปล่อยให้มันออกไปต่างประเทศนะครับ ให้เวียดนามหรือให้อะไรที่เขามาซื้อออกไปให้มันน้อยลง ให้มันลดน้อยลง ซึ่งมองแล้วว่าคาดการณ์ในความคิดตัวเองก็คือมันต้องได้สัก ไม่ต่ำกว่าสิบปีนะครับ มันถึงจะอัพขึ้น คิดว่ามันไม่ต่ำกว่าสิบปี มันถึงจะอัพขึ้นอีก ตอนนี้ทำได้แค่ประหยัดต้นทุน ประหยัดต้นทุนทำยังไง ก็คือ หนึ่ง อาหารการกินนะครับ ปลูกหญ้าเอง หรือหาวิธีการไหนก็ได้แล้วแต่เราที่ให้มันประหยัดประหยัดต้นทุนต้นทุนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเลือกพ่อพันธุ์ที่มันดีๆ ที่มันราคาที่เราสามารถจับต้องได้มาพัฒนาในสายพันธุ์ของเราไปหาพ่อพันธุ์ดีๆ ที่ราคาเหมาะสมกับช่วงนะครับ ก็มันมีโอกาสที่จะได้ควายดีๆออกมา แต่ถ้าเราไปใส่บ้านๆเราไม่มีโอกาสเลย ถามว่าถ้าไปบอกว่าให้ใส่พ่อบ้านๆ ก็เขาจะไปใส่ไหมล่ะบางคนเขาก็ไม่ใส่นะครับ หรือบางคนเขาก็ไปใส่ แต่ถ้าคนต้องการพัฒนายังอยากลุ้น เพราะว่าไหนๆก็ต้องเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นควายงามหรือควายธรรมดา มันก็ใช้เวลาเลี้ยงเท่ากันเลี้ยงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเอาไปใส่พ่อพันธุ์ดีๆดีกว่า แต่เลือกตัวที่มันราคาที่เราผสมแล้วพอไปได้นะครับ มันก็จะช่วยให้เรามีโอกาสที่จะทำให้มันทำให้ควายเราดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางนะครับ หรือใครมีวิธีการที่ดีก็มาแลกเปลี่ยนกัน อันนี้ไม่ได้ออกมาสอนหรือมาอะไรนะครับ เป็นอีกแค่ทฤษฎีหนึ่งที่ผมคิดออกมาแค่นั้นเอง เพื่อให้หลายๆคนได้มีกำลังใจหรือมีอะไรนะครับ ไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลยนะครับ ผมเองก็ไม่ได้เป็นเซียนไม่ได้อะไร แต่ว่าสะสมความรู้มาแบบนี้ก็เลยอยากมาแชร์เฉยๆนะครับ ไม่ได้มีเป้าหมายอย่างอื่นนะ ทีนี้มาดูเป้าหมายนะครับ เป้าหมาย การวางเป้าหมายของแต่ละคนก็คือต้องสมมุติเราคิดไว้ว่าเราอยากมีควายตัวดีๆ เราก็ต้องวางเป้าหมาย ถ้าคิดเฉยๆไม่ทำมันก็ไม่ถึงนะครับ อย่างเช่น ตั้งเป้าว่าจะมีแม่ควายหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ตั้งเป้าหมายเขียนเอาไว้เลยว่า ภายในปีนี้ต้องมีแม่ควายเท่านี้ แล้วก็ลงมือทำวางแผนลงมือทำจะเอาแม่ควายตัวเองมีไปทำหรือว่าไปพัฒนาเข้ากับพ่อไหน ค่อยๆทำไปนะครับ ตั้งเป้าหมายไว้อย่างน้อยถ้ามันไม่ถึงมันก็จะขยับเข้ามาใกล้นะครับ พอมันขยับเข้ามาใกล้มันอาจจะกินเวลาไปอีกไม่นาน แต่ถ้าเราเลือกที่จะเลี้ยงไปเฉยๆนี่เลี้ยงพ่อพันธุ์บ้านๆผสมธรรมดาไปนี่โอกาสช่วงนี้ถามว่ามันมันดีไหมมันก็ดีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นที่พูดไปทั้งหมดนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความต้องการหรือว่าปัจจัยพื้นฐานของแต่ละคนเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับสถานที่เลี้ยงนะครับ สถานที่เลี้ยงหรือว่าเวลาเลี้ยงการจัดการของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่อันนี้พูดถึงเฉพาะกรณีคนที่เขาอยากอยากมีนะครับ อยากมี ควายตัวดีๆ หรือว่าอยากมีอยากทราบในเรื่องของราคาว่ามันจะอัปเกรดขึ้นตอนไหนนะครับ ผมคาดการณ์ไว้เลยก็คือ ไม่เกินประมาณสิบปีแหละไม่ใช่ไม่เกินนะครับ ไม่น้อยกว่าสิบปีนะคิดว่านะถ้ามันไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก่อนนะครับ คิดว่าไม่เกินไม่น่าจะสิบเออไม่น่าจะต่ำกว่าสิบปีนะครับ ประมาณนี้สรุปนะครับ สรุปก็คือ หลักการเศรษฐศาสตร์ คือตอนนี้คนเลี้ยงมันน้อยลง บางคนเลิกเลี้ยง หลายคนก็คงรู้นะครับหลายบางคนเลิกเลี้ยง ความต้องการมันก็น้อยลง แต่ปริมาณควายมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันผสมกันมาเรื่อยๆ มันก็เพิ่มขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่มัน กระจุกคนเลี้ยงกับกระจุกควายนี่มันค่อยๆเข้ามาใกล้เคียงกัน ความต้องการมันก็จะมีแล้วมันก็จะ ค่อยๆสูงขึ้นนะครับ หรือบางคนถ้าฟุกหรือว่ามีควายไม่ได้ฟุกอย่างเดียว ถ้ามีควายตัวที่ดีๆ ก็สามารถขายได้อยู่ อันนี้ก็ ไม่ได้ว่ากันนะครับ อันนี้ก็เป็น พัฒนาการของเขาไปนะครับ และอีกเรื่อง หนึ่งก็คือ ไม่ว่า คนที่เลี้ยงที่หวังผลกำไรช่วงนี้ก็จะลำบากหน่อย แต่ถ้าคนที่เลี้ยงด้วยใจรักนะครับ หรือว่าอยากอนุรักษ์ ก็ ทำไปไม่ได้คิดอะไรก็มีความสุขนะครับ ก็ประมาณนี้เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ ไม่ใช่มีจุดประสงค์อย่างอื่นเลยนะครับ หรือใครอยากอะไรนะครับ ก็ สามารถคอมเมนต์มาได้ว่าอยากรู้อะไรอยากอยากให้ทำ ประมาณไหนนะครับ ก็จะไปหาข้อมูลแล้วก็จะมาตอบ คือทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาในคลิปนี้ไม่ได้ มีเจตนาออกมาสอนหรือออกมาอะไรใครนะครับ เป็นสิ่งที่รวบรวมเอามาแชร์กันเฉยๆอยากให้มองเป็นการแชร์มากกว่านะครับ เพราะว่า ช่วงนี้มันต้อง อ่า พูดถึงหลักความเป็นจริง แล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับ การทะเลาะกันไม่ได้มีอะไรให้มันดีขึ้นนะครับ ก็ ก็ฝากแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเราทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ